ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพอกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนกอเนาะค่ะนกอนี่เพิ่นกับฝันว่าแต่มีความหักเนาะค่ะท่านผู้ชมความฝันของเพิ่นสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนกอพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะนักกอค่
ค่ะค่
สวัสดี
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักกอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนกอสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนักกอเนาะค่ะก็มาหลายมื้อหลาย
จ้า
วันแล้วค่ะก็บ่พอนักกอจ้าเทื่อเฮากันมาพ้อมื้อนี้ค่ะ
จ้า กำลังฝัน ฝันสองสามมื้อนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะก็มาพ้อมาถามไทยเพิ่นว่าเพิ่นก็ฝันค่ะ เรื่องราวความฝันของนักกอฝันว่าจังไรกะแก่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังไปนำกันแน่เนาะค่ะนักกอแก่ให้ฟังไหมค่ะ
จ้า
ว่าฝันจังไรค่ะ
ฝันว่าในความฝัน ฝันว่า ในกลางมุ้งอยู่ในเรือนเป็นเรือน เรือนปูนเนาะ แต่ก็ทาสีอย่างดีมาเอี่ยมเลยเดะเรือนน่ะ
ค่ะ
แต่ว่า มันเป็นทางโล่งออกมาเนาะ มันคือใส่กระจก แต่ว่ามันบ่ได้ใส่กระจก มันเป็นเรือนเนาะ
ค่ะ
มันเป็นจะอยู่ข้างในมันเป็นประตู แต่ว่ามันสิย่างออกได้เลยเดะ แต่มันตรงอย่างหนึ่งมันคือกระปิดกระเบื้องปิด
อืม
อันนั้นคือใส่กระจกนั่นน่ะ
ค่ะ
ใสๆอะน่ะ
มันเหมือนใส่กระจก
ใส่กระจกแม่น แต่ว่าเขาไปอยู่ข้างในเฮ็ดกางมุ้งอยู่ว่าได้ผัวน่ะผัวมักมักกันกับผู้บ่าวนอนนำกัน
ค่ะ ค่ะ
นอนบ่ทันได้นอนดอกเพิ่นละตกใจเพิ่นแล่นเพิ่นแล่นหนีจากข้อยข้อยละตกใจข้อยคือสิฮ้องไห้ฮ้องหยังก็มักผัวข้อยหลายน่ะ
อืม
ค่ะ
ในฝันนั่นมักผู้บ่าวหลายน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นน่ะฟากย่างก็เป็นปองข้างในข้างในทางพุ่นมันมีตู้เสื้อผ้ามันกันเนาะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็แล่นดึงเอาอันดึงเอาอันนี้ในเรือนในห้องนั่นล่ะ
อืม
มากางมุ้งน่ะ ดึงแล้วก็ถือแล่นเขายัดเข้าไปเอาไปไว้ทางพุ่นกับเมียใหม่เพิ่น
ค่ะ
กับพ่อใหญ่อันนั้นนำก็บ่เห็นโตแต่ว่าแต่คือคนน่ะคนผู้ชายน่ะ
ค่ะ
กับผู้หญิงผู้หนึ่งแล้วก็บ่าวผู้หนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นน่ะเฒ่าผู้ชายผู้เฒ่าๆเพิ่นดึงยัดงกถุงมักพริกหาถุงพุ่นยัดไว้ข้างๆปองฝากทางพี่น่ะ
อ๋อ
เพิ่นเอาออกทั้งปอง
ค่ะ
เออออกทางปองตู้เพราะมันเป็นปองมันตู้เสื้อผ้ามัน
ค่ะ เป็นปองยัดยัดยัดออกปอง
ยัด ยัดออกปองเพิ่นสิดึงเอาน่ะ
ผู้ทาเอาอยู่ข้างนอกกระทาบ่
เออถ้าทางพุ่นฝั่งทางพุ่นเพิ่นสิดึงเอา
อืม
ค่ะค่ะ
เพิ่นสิดึงเอาไปเพิ่นเพิ่นปากันกับข่อยน่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีผู้สาวอยู่แล้วเนาะ
<laughs> เออมีผู้สาวใหม่
ค่ะ
เพิ่นมากันกับผู้ใหม่
ผู้สาวเพิ่นทาอยู่ข้างนอกบ่ค่ะ
แม่ผู้สาวทั้งพุ่นและซอยกันถือซอยกันดึงกันซอยกันญาตินั่นล่ะ
แล้วก็ก็ลูกยากอยู่บ่
อืม
ลูกญาติคือกันแต่ก็ญาติบ่ได้ ให้ที่เราบัด
ญาติกันไปกันมาบ่น่ะกอ
เออญาติเอาอิหยังไปมึกเพิ่นสิหนีนะเพิ่นสิไปอยู่นำกันนะใน
อ๋อ
ค่ะ
ความ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นเพื่อนน่ะก็เป็นเพื่อนสองสัตว์เด้ เพื่อนเศร้าแน่เพื่อนอีแน่นี่จังได๋ดอกน่ะ
ค่ะ
อืมเป็น
ค่ะ
ในความฝันน่ะ
บ้านสอง ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นสีขาวถ้าสีขาวก็สีขาวเด้
ค่ะ
มันชอบสีคือสีขาวชมพูสีน่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
แม่นจะว่ามันจะเป็นสีขาวนี่บัดนี้
ค่ะ
เพิ่นญาติเอาถุงมาพริกญาติเอาไปบ่เบิดบัดนี้เพิ่นข้าวไว้เพิ่นบ่ดึง
อืม
อืมมันก็เพิ่นก็แล่นไปทางใหม่บัดนี้แล่นออกไปทางพูนบัดนี้ผัวผู้บ่าวน่ะ
ค่ะ
หัวผู้บ่าว
แล่นตั้งพุ่นแล่นมาทางพี่ข่อยก็ย่างออกมาทางห้องก็เสียใจหลายข่อยก็ย่างมา ข่อยก็มันข่อยก็มาอยู่ในเฮือนมันเฮือน
ค่ะ
ค่ะ
หลังนึงเป็นสองชั้น
ค่ะ
มันนี่ข่อยก็ขึ้นไปอยู่เฮือนนี่เฮือนหยังข่อยว่า
อืม
ข่อยไปเหยียบไปเหยียบงามคือปลาตรงโกมันแพงสิเป็นเป็นก้อนหินน่ะก้อนอิฐ
ค่ะ
ค่ะ
ข่อยก็เหยียบมันกลางมันขึ้นไปมึงเอ๊ะเฮือนอันนี้จังได๋จังงามจังไงแท้เฮือนไผนอข่อยว่านะ
ค่ะ
อืมข่อยก็ขึ้นเบิ่งสิขึ้นมึงเอามึงเฮ็ดจังซี่ล่ะ คือโยงตัวขึ้นเนาะมึงมันข้างไม่ข้างฟังถ้าพี่มันจะเป็นไปหลอกไปหลอกเทื่อน่ะ
อืม
ค่ะ
สูงขึ้นไป
ค่ะ
สองชั้นนี่ทั้งปีเป็นระเบียงคือเฮือนของพระนายลุงเดชนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมแต่ว่าเป็นคนคนอยู่ได้แต่ว่าห้องยังหน้าต่างบ่มี เออ
ค่ะโล่งเบิด
เฮือนสองชั้นโลก
ค่ะ
มันเป็นคือคือเป็นกระสองจังซี่เนาะ
ค่ะ
เป็นแต่ว่ามันสิบ่เป็นวงกลมมันเป็นวิบๆอยู่เดียวคือเฮือนนะ
ค่ะ
เพิ่นปลูกแบบนั้นนะ
ค่ะ
บ่มีหน้าต่างข่อยก็ย่างลงก็ลงยานดอกข่อยว่าข่อยก็ลงเหยียบในก้อนหินคือเก่าข่อยก็ลงมานั่ง
ค่ะ
มานั่งมือผัวผัวแล่นไปทางดินทางถนนใหญ่เป็นแลนเป็นแนมมึงข่อย
ค่ะ
เพิ่นจักกลับไปกลับมาอยู่ข่อยก็นั่งเมืองเพิ่นบัดนี้ข่อยก็บ่หันบ่ได้อื่นเด้แนมไปข้างหน้าทางทางหลังพุ่นมันเป็นรถเก๋งจอดเนาะ
ค่ะ
แนมมันตะฝุ่นตลาดนัดนะเพิ่นสิขามไปฝุ่นนะ
ค่ะ
เออเพิ่นยิ่งขาวเพิ่นยิ่งอันนึงนะแม่ปลานั่นเพิ่นขายของเพิ่นก็ยืนมือน่ะ
ค่ะ
มันเป็นตลาดนัดบัดนี้ทางใน
ค่ะ
ค่ะ
ทางเพิ่นสิแล่นขามนะ
เพิ่นสิแล่นหนีบ่
ค่ะ ผัว
เพิ่น
น่ะกอ
สิแล่นหนี
สิแล่นหนีข่อย
อืมเพิ่น
ค่ะ
นี่
สิหนีแล่นหนีน่ะกอ
บ้านนะกอก็สิแล่นนำ
เออสิแล่นน่ะก็นั่งเมืองเตือนย่านเพิ่นแล่นหนีย่านเพิ่นไปนะย่านเพิ่นปาถิ่มย่านเพิ่นขามทางไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มาหันเว้าที่เราเจ้าของบัด
ค่ะ
นั่งจังซี่นั่งนั่งเมืองสินะ
นางแนมเบิ่ง
ค่ะค่ะ
แนมเมืองหน้าเขาสินะ
ค่ะ
อืม
มันบ่พอท่าคือทางพี่เฮ้ยน้องลูกเฮ้ยเพิ่นว่านั่งนั่งผมมาทางพี่เนี่ยเพิ่นว่ามาขุดหูกระปูนี่ให้คอยเนี่ยคอยสิจ้างเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นจ้างให้ไปขุดกระปู
จ้างขุดหูกระปูนี่เลย
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ กะเพิ่นก็เอิ้นมาเพิ่นสิจ้างพร้อม
เพิ่นก็ เออเพิ่นจ้างขุดเอาเสียไปซาสาวสองเถื่อแต่ว่าออกมาหูน่ะ
อืม
หูเท่านี้แหละเท่ากระสอบ
โอ้
ค่ะ
จกเข้าไปแต่ว่าหันไปตอนแบบท่านนี่จกเด้
ค่ะ
ต้องพ่อแขนอยู่บ่นั่น
บ่แขนโตเจ้าของนี่
ฮู้ฮู้
ฮู้
โอ้
ค่ะ
แขนโตเจ้าของโจกกันน่ะ
ฮู้มันล้มแขนเจ้าของ
เท่ากระสอบเออเท่ากระสอบก็มันผงใหญ่น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แน่มึงปลาดุกปลายังรู้ละรู้ละมันตัวนี้หน่อยตัวซ้ำนี่ละ
อยู่ใน อยู่ในหูนั่นบ่
อยู่ในหูนั่น
อ๋อ
ค่ะค่ะ
มันเป็นแม่นหูกับปูเป็นหูปลาแบบนี้
เป็นหูปลา
แม่น
ค่ะ
ซับจักบาท
มันนี่มัน ฮะ
ซับจักบาท คุดจักบาท
ก็ช่องบาทสามบาทเนี่ย
แตกบัวออก
แต่
เขาเขาเอิ้นว่าโพงมันเนาะ
พวก เออมันเป็น
เป็น
โพงมัน
ผง
พุงปลา
แม่นค่ะ
พงป่า
ผงปลาอยู่เนาะ
ค่ะ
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 เออมันหลงมากกับกระปูมันเป็นหูกระปูที่มันเนาะ
ค่ะ มีน้ำบ่แล้วก็
ค่ะ
น้ำก็มี
น้ำก็มี
น้ำมี ปลามีแต่ปลาดุกเลยหลายเลยหลายที่เจ้าหูปลาก็หลายแต่มาป้าว่ะพอเข้าเห็นงูเห่าสองตัวมัน มุดมันพ่นน้ำขึ้นมามันเฮ็ดข้อใจปะเงือกขึ้นเฮ้ยเฮ้ยงูเห่างูงูงูสิกัดคอยเขาจกเอามือออกมันก็แล่นออกมาแต่สองโตวันนี้ถ้าลุงเพิ่นแล่นมาทันได้ดอกขามันทิ่มขาให้นะ
มัน อื ม
ค่ะ
ขางูเห่า
สับหัวมังหัวมันแต่สองโต
ขางูเห่านั่นบ่
ขาดออกบ่
ขางูเห่าทิ่มให้แต่ว่าบ่เห็นห้อยห้อยสับแต่ว่ามันมันบ่ขาด
อ๋อค่ะ
เอองูเห่านั่นมันก็บ่ขาดคือกันงูเห่า
อืม
ตายบ่
แต่ตายตายทั้งสองโต
นะนะก็ได้กำงูบ่
ค่ะแต่ว่าบ่มีบาดแผลหยัง
บ่มีบาดแผลหยังแต่ว่ากันงูกันงูนี่นะสิสิเป็นอะไรเคลื่อนก็เป็นหา
เฮือนหาบ่
เคลื่อน
ค่ะ
นะกอ
แม่นหาเคลื่อนนั่น
เฮือนเป็นหา
ค่ะ
มันนี่ปลานี่ก็เป็นโห งูก็เป็นหาคือกัน
ปลาเป็นหกแล้ววะ
ปลาเป็นหกงูเป็น
ค่ะ
เอองูก็เป็นหาคือ
ห้า
นะนะนะ
กันเคลื่อนน่ะก็
ค่ะ
นะกอแล้วแปลใส่เนาะ
เป็นหาคือกัน
ค่ะ
เออพ่อใหญ่ไหวเพิ่นว่า
นาโกนี่เอาปลาเป็นหก
ค่ะ
อืมปลานี่เป็นโหเป็นเอางูงูหรือปลานี่แหละ ปลานี่
ปลานี่บ่แม่นแปดตัว
บ่ปลานี่แปดจะบอกกัน
นาโกนี่นาโกแปลนี่มักสิถือ
นะนะกอเพิ่นแปล
เออ
เอาความฝันของนา
อืม
ความฝันนี่
โกนะ
เพราะว่าเพิ่นแปล
อืม
เออ
เฉพาะส่วนตัวเพิ่น
เออ
แม่น
ค่ะค่ะเฉพาะ
แม่น
ที่คิดว่าคือมันแปลอยู่แต่ว่าพ่อใหญ่แล้วเพิ่นว่าปลานี่หก
ส่วนตัวเนาะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
เฮือนนี่หา คือกันหมดเฮือนมันก็เป็นหา
ค่ะ
มีความรักมันยังเป็นเฮือนเนาะมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เฮือนหมดเลยเนาะเฮือนเนาะมีแต่เฮือนเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นั่นบางตลาดก็เป็นเฮือนเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็จะหา
ค่ะ
ค่ะ
มันนี่ปลานี่กับปลานี่เป็นหก
อื
เป็นหก
ก็เฮาต้องแปลกันหกกับแปดเฮาต้องแปลเอาเนาะเฮาต้อง
ม
ค่ะ
ขยายเอา
ค่ะ
หาแปดหาหกก็ได้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีสองโต
โอ้
ห้า
ห้า
เจ้า
แปด
แปดห้าหก
ว่าบ่ มันสิมาอีกเลยเด้หาแปดเนาะ
สำคัญแรงค่ะท่านผู้ชม ความฝันของน้าโก
คันสามตัว
อืม
นะกอสิเอาตัวใดมาใส่
สามโตนี่ก็เป็นเฮือนนี่แหละ
เป็นเฮือน
กับกับกับงูนะงูก็หาเฮือนก็หา
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะท่านผู้ชมนะกอเพิ่นสิแปลบ่คือหมู่เด้อค่ะเลขเพิ่นนี่เข้าเนาะ
เลยหุ่มมือเลยลุกขึ้นตื่นแบบ
ค่ะ
ประตูก็ตื่นมาตื่นแต่ดึก
งูก็ห้าอีก
งูก็หา งูนะเป็นเฮือนก็หา
เรือนก็ห้า
เฮือนเฮือนเนี่ยเป็นหาเพราะว่า
ค่ะ
เออมันงูก็เป็นหาแต่ว่าปลานี่บ่แน่นอนนะคันเขาว่าแปดมันอาจสิเพราะว่าหกเป็นไหวเพิ่น
หก
ค่
ว่า
ค่ะ
ะค่ะค่ะ
แต่ว่า
เขาว่าแปด
เนาะคันแปดก็ได้
ค่ะ แต่ส่วนนะกอเราเอาเป็นหก
สามโตก็ห้าห้าหกเนี่ย
อื
หรือกันสิเอาเฮือนเขาว่าเฮือนหรือว่าปลาเป็นแปดเนาะ
ม
ค่ะค่ะ
เอาไม่ตั้งสองเลยเนาะเขาว่า
เอาทั้งสองบ่นะกอ
เอามันทั้งสองเลย
ใช่ทั้งสองบ่จ้าว่าแต่ถ้าว่าคันว่าปลาเป็นแปดเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอา
มันจะออกจ้ะ
แปดห้าสิบ่นะกอหรือแปด
ค่ะ
แปดห้าตีแปดหก
หก
แปดห้าแปดหกนะกอว่า
ตี สามอย่างนี่ค่ะ
ค่ะ
สาม ทั้งสามนี่
ค่ะ
แปดห้าแปดหกเนาะนะกอเนาะ
แม่น จ้า
ค่ะ
แบบนั้น
ค่ะ
คือคือเพิ่นให้ไว้เพิ่นบอกไว้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อยก็ว่าคือแบบนั้นก็ว่าปลาก็เป็นแปดเนาะ
แปลเป็นแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือเขาเคยมาตะกี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ว่าปลานี่เป็นแปดแล้วสองสองถ้วยเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นแปดเนาะ มึงว่ามันออกจังไรบัด
ค่ะ
ห้าแปดบ่ ห้าแปดแปดห้าบ่น่ะมันออกแบบนั้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะแม่น
ค่ะ บัดนี้ฝันเห็นเรือนนั้น เรือนหลังที่อยู่ปัจจุบันบ่คะ
เฮือนเฮือนบ่เฮือนนั่นสร้างอยู่ไสดอกเฮือนนั่น
บ่รู้ว่าเรือนไผ
บ่ฮู้เฮือนเฮือนเจ้าของแหสร้างนะแต่ว่าเป็นเฮือนใหม่หมดทุกหลังหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ฮอดเออสาว
บัดนี้
สองหลัง
วนกลับมานี่ วนกลับมาเรือนหลังเก่าบ่
เฮือนก็มาบ่ได้วนกลับไปเฮือนหลังเก่า
กลับไปขุดกับปู
ค่ะ
ไปขุดกระปูเลย
เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแจ้งก็ผู้มัวก็เลยตื่น
ค่ะ
ค่ะค่ะ
น่ะ
ค่ะ ความฝันของน้ากอมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
จ้ะก็ฝันแบบนั้น <laughs>
ความฝันน้ากอมีหยังเพิ่มเติมบ่
ก็บ่มีแล้วคือมีหยังเพิ่มเติมแล้วก็มีกลัวแต่ความฝันนั่นล่ะ
มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้ากอหลาย ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่
จ้
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนกอ
า
ครับนี่ก็มาเบิ่งตัวเลขของนกอเนาะค่ะนะตัวเลขนกอเพิ่นกะได้แนวทางมาเนาะค่ะห้าห้าหกค่ะห้าแปดห้าหกค่ะแปดหก หนึ่งกุมภาสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ